อืมโอเค อันนี้ก็จะเป็นเกมอ่าเกม mahjong หรือ mahjong แล้วแต่จะเรียก ก็ล่าสุดอ่าประมาณว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นนะนะ ก็เพิ่งเล่นไปได้นิดหน่อย ถ้าอันนี้ก็เล่นไปยี่สิบเก้าเกม เมื่อก่อนเคยเล่นนานแล้วประมาณ อ่าหลายปีแล้ว แต่ว่าตอนนั้นก็เล่นนิดเดียวเหมือนกัน พอเล่นแล้วมันมันไม่เข้าใจแล้วก็งง แล้วก็ขี้เกียจเล่น เพราะว่าเกมมันจบอ่ามันจบยาก อ่าไอ้ตรงนี้ฮั่นก็เหมือนจะเป็นเงื่อนไขในการจบ ถ้าถ้าแบบช่วงแรกเนี่ยอ่าก็รวมให้ครบสี่ชุดก่อน รวมให้ครบสี่ชุดก็หนึ่งคู่ก็คือจะจบเกม แต่มันจะมีเงื่อนไขก็คือหนึ่งกับเก้าห้ามใช้ ถ้าแบบเงื่อนไขจบง่ายสุด ห้ามใช้หนึ่งกับเก้าให้เข้าชุด แต่ถ้าเกิดจะใช้หนึ่งกับเก้าเนี่ย ก็จะต้องมีตัวมังกรมาคุม ก็คือจะมีมังกรอ่ามังกรแดง มังกรเขียว มังกรขาว หรือไม่ก็ไพ่ทิศหลักทิศรองมาคุม อ่าพอเริ่มเข้าใจก็จะเล่นสนุกขึ้นนิดนึง แต่ทีเนี้ยบางจังหวะถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆ ก็ควรเล่นยังไงดี เวลาเจอหนึ่งกับเก้ามันก็คือเงื่อนไขมันค่อนข้างยากเลย ก็คือต้องทำคะแนนให้ได้มากกว่าหนึ่งแต้มขึ้นไป หรือไม่ก็เล่นมือปิด ถ้าจะใช้หนึ่งกับเก้าเพื่อจบจริงๆ แต่เกมมันก็จะช้าเพราะว่ามันรอจั่วเอง บางทีก็ทิ้งผิดทิ้งถูกอีก ทิ้งทิ้งบางตัวไปปุ๊บแล้วก็จั่วได้ตัวเดิมที่ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยไอตัวที่รอก็ไม่ขึ้น หลายๆครั้งก็จะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเล่นแบบมือเปิดไปเลยเก็บเก็บจากที่คนอื่นทิ้งมันก็จะจบเกมง่ายขึ้นแต้มจะน้อยลง แต่ถ้าจะเล่นหนึ่งกับเก้ามันเล่นอย่างนั้นบางทีก็จบเกมไม่ได้อยู่ดี มันก็ต้องมีวิธีในการจบ ก็อาจจะต้องใช้แบบเอาเข้าเอาเข้าตอง ก็คือตองสี่ชุด ก็จะสามารถจบด้วยหนึ่งกับเก้าได้ หรือไม่ก็คือรวมแต้มเป็นแบบอ่ารวมแต้มแบบคะแนนให้มากกว่านี้ไปเลย ก็คือเงื่อนไขมันก็จะยากขึ้นไปอีก ว่าแบบเล่นแค่การ์ดชุดเดียวเท่านั้น เล่นแค่สองชุดเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็ล่าสุดอ่าล่าสุดมาเล่นเราก็อ่าชนะติดกันไปห้าเกมรวด ก็ดวงดีด้วย เพราะว่าถ้านำเกมนำจริงๆน่าแค่สองสามเกม แล้วก็มีเกมหนึ่งมีคนหลุดไป พอเกมนั้นคนหลุดแล้วบอทมันก็จะเล่นให้มันคือจะทิ้งมาทิ้งมาแบบจั่วทิ้งจั่วทิ้งไม่ก็ทิ้งมั่วไม่รู้เหมือนกันแล้วแล้วแต่ระบบ ก็คือเกมอย่างนั้นมันก็จะจบยาก เสร็จแล้วพอเวลาเล่นไปเกินสิบเกม อันนี้มันก็จะเหมือนมีอ่ามีวิเคราะห์ให้จากจาก status ที่เล่นไปทั้งหมด ว่ามีโอกาสชนะเท่าไหร่ มีโอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แต้มทำได้เยอะไหม แล้วก็เสียแต้มเยอะไหมเวลาทิ้งอ่าทิ้งโง่เนี่ย ทิ้งร่งก็คือทิ้งแล้วคนอื่นเก็บไปชนะเลย เกมมันก็จะวิเคราะห์มาให้จากทั้งหมด มันก็ได้เก็บเก็บไว้จาก status ที่เล่นมาทั้งหมดนั่นแหละ อ๋อถ้าถ้าเกิดโล่งโล่งก็คือเหมือนเก็บที่คนอื่นทิ้งแล้วชนะ ส่วน Richii ก็คือเหมือนประกาศ อ่าประกาศว่าจะชนะแล้วนะแล้วมีคนอื่นทิ้งมาให้ อ๋อซึ่งถ้าเกิด Richii เกิดขึ้นมีโอกาสชนะแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองมันก็คือต่ำมาก เพราะว่า Richii มันก็คือจะต้องการแค่ใบเดียวใบสุดท้ายจากทั้งหมดสามสิบหกหน้า มันก็โอกาสต่ำอยู่แล้วแล้วคนอื่นก็ ถ้าเกิดเขาอ่านเกมเป็นบางทีเขาก็ไม่ทิ้งมาให้ก็ทิ้งตัวเลี่ยงๆไปทิ้งตัวที่เคยทิ้งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ชนะไม่เป็นไรแต่ขอแค่ไม่ทิ้งโง่ให้ก็พอเพราะมันจะเสียแต้มน้อยกว่า มีอะไรเนี่ย drama rate อ๋อแต่ไม่มีตัว R ดราม่าภาษาญี่ปุ่นมั้ง นึกว่า drama rate อัตราการดราม่าอะไรก็ไม่รู้ อ่าส่วนซึโมะซึโมะก็คือจั่วเองจบเอง อืม Richii กับซึโมะก็คือเปอร์เซ็นต์ต่ำมากจั่วเองจบเองก็ต่ำคนอื่นทิ้งให้ก็ต่ำ อ่าส่วนพอเวลามันวิเคราะห์จาก status เมื่อกี้แล้วมันก็จะได้มาเป็นเอเป็นกราฟอย่างนี้ Attack ก็คือเวลาจบแล้วได้แต้มเยอะแค่ไหน ว่าจบด้วยแต้มสูงแค่ไหนถ้าแบบจบด้วยแต้มสูงมาก Attack ก็สูงมาก ส่วน Luck ก็คือดวงว่าดวงดีมากแค่ไหนอ๋ออันนี้มันพุ่งมาให้สุดทางเลยดวงดีดวงดีมากๆก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก แต่มันพุ่งมาให้สุดกราฟเลยส่วน speed ก็คือเล่นเร็วแค่ไหนหรือเปล่า อืม ก็บางเกมถ้าแต้มนำก็คือเล่นแบบมือเปิดไปเลยก็ได้ ไม่ต้องสนว่าจะได้แต้มเยอะแต้มน้อยแต่คือจบเร็วไว้ก่อน ส่วน defense ก็คือทิ้งโง่นั่นแหละว่าทิ้งไปแล้วคนอ่าทิ้งคนอื่นแล้วเก็บไปอ่าร่งบ่อยแค่ไหน ก็บางครั้งมันต้องจัดมือเพื่อเตรียมตัวชนะมันก็จะต้องทิ้งตัวที่ไม่เข้าชุด อันนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ในการอ่านเกม ก็เพิ่งกลับมาเล่นไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ก็ยังไม่มีอะไรขนาดนั้นเอาแค่แบบจบเกมได้รู้หน้าไพ่ประมาณหนึ่งก็ก็โอเคละ อันนี้ต้องอาศัยทักษะในการอ่านเกมว่าอ่าถ้าเขาทิ้งอ่าทิ้งไพ่ชุดไพ่มาประมาณนี้เราควรจะหลีกเลี่ยงตัวไหนก็ต้องอาศัยประสบการณ์อีกนิดนึง แต่ถ้าเวลาเล่นก็จัดมือให้เตรียมพร้อมชนะเอาไว้ก่อนตัวไหนไม่เอาก็ทิ้งทิ้งไปนั่นแหละที่เหลือก็แล้วแต่ละ ว่าใช่ไหม ก็ถ้าเกิดเวลาทิ้งไปแล้วโดนโดนเยอะเนี่ย โดนจบด้วยแต้มเยอะไอ้นี้ตรงนี้ก็จะหดเข้ามาใกล้จุดศูนย์กลางเข้ามาเรื่อยๆถ้าสมมติว่าทิ้งไปแล้วถึงโดนลงก็จริงแต่ว่าแต้มแต้มทิ้งไปแล้วโดนกินนิดเดียวก็ไอ้นี้ก็จะไม่หดเข้ามาเยอะ เนี่ยถ้าหดเข้ามาประมาณนี้ก็แสดงว่าตอนทิ้งไปโดนกินเยอะอยู่เหมือนกัน บางทีก็โดนกินไปอ่าเป็นหมื่นก็มีพัดหมื่นสองหมื่นแปดอะไรตามเรื่อง แต่ถ้าไม่ทิ้งอย่างนั้นก็มันก็จัดหน้าไพ่เอาเข้าชนะไม่ได้ เอาเข้าเทนเปเตรียมตัวชนะ โอเคเดี๋ยวก็มาดูอ่ามาดู replay ก็ replay เกมที่ได้ Daisangen ก็เกมนี้เหมือนช่วงแรกช่วงแรกมือไม่ค่อยดีด้วย แล้วก็ทิ้งทิ้งล่งไปด้วย ทิ้งโง่แล้วโดนโดนล่งพร้อมกับสองคนอีกต่างหาก ก็คือเสียแต้มให้สองคนเลย แต่ก็สุดท้ายก็อ่าจั่วเทพกลับมาชนะได้เฉย โอเคเกมแรกก็อ่ามือก็สเปะสปะเลย มีแค่คู่มาคู่เดียว แล้วก็จะเป็นคู่ทิศอะไรก็ไม่รู้ด้วย อ่าคู่ทิศชาวบ้านนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้ทิศหลักทิศรองอ่าแล้วรอบนี้ทิศหลักทิศรองก็เป็นทิศเดียวกันอีก ก็คือไอตัว E ต้องเก็บเอาไว้ดีๆเลย เว้นแต่จะมีคนอื่นทิ้งทิ้งมาก็ ก็เอาเข้าชุดไม่ได้ พอถ้าเกิดเอาเข้าชุดอ่าชุดทิศหลักทิศรองได้หรือไม่ก็ชุดมังกรได้ ก็จะทำให้เล่นหนึ่งกับเก้าได้ง่ายขึ้น แต่ซึ่งตานี้มังกรก็โดนทิ้งไปหลายตัวแล้ว แล้วก็ทิศก็ยังไม่โผล่อาทิศโผล่มาตัวนึงแล้ว ถ้าจะจบมือประมาณนี้ก็ อาจจะต้องทิ้งหนึ่งทิ้งหนึ่งทิ้งเก้าไปให้หมด แล้วก็เล่นมือเปิด แต่คนข้างบนมือคือดีมาก แล้วก็มีแวบๆด้วย ก็ตัวแวบๆก็จะเป็นเขาเรียกว่าโดลา ก็คือจะเป็นแต้มพิเศษ ถ้าจบได้ก็จะแต้มเพิ่มขึ้นมาอีก ส่วนสองคนซ้ายก็คือจบก็แต้มก็ไม่สูง แต่คนบนถ้าจบแต้มจะสูงกว่าคนอื่น แล้วก็คนข้างบนมือค่อนข้างดีด้วย
リーチ。
อืมนั่นไง อ่า อันนี้ก็คือประกาศเตรียมพร้อมจบแล้ว อ๋อ แล้วมันก็จะมีแดงๆขึ้นมาว่า อ่า ไอตัวที่จะเอาเนี่ย ตัวที่จะจบอยู่อยู่ที่ใครอยู่ตรงไหน อย่างนี้มันก็อยู่ที่ว่าใครจะจั่วได้แล้วล่ะ
ねえねえねえ。
เอ๊ะเหมือนคนซ้ายก็พร้อมจบหรือเปล่า อ๋อ คนซ้ายก็คือพร้อมจบเหมือนกัน ก็รอหกกับสี่ ซึ่งไอตัวที่คนไอคนซ้ายรอมันก็อยู่ที่คนขวาหมดเลย ไอที่คนบนรอก็อยู่ที่ไอคนขวา อ๋อแล้วก็ซึ่งมันเข้าชุดกันพอดีด้วย สองสามสี่สามสี่ห้าคือเขาก็ไม่ทิ้งแน่ๆ แต่ว่าอันนี้ก็เท่ากับรอจริงๆคือรอไอ้หกหกตัวอักษร อืมก็คือเกมนี้พร้อมจบ อืมอยู่ที่ว่าใคร ใครจะดวงแย่จั่วได้ใบนั้นพอดีได้ใบที่จบพอดี
よし、リーチ。
เดี๋ยวนะมันพร้อมจบกันสามคนเลยเออ เอาเถอะ อ๋อแล้วก็ อืมนั่นไง เราจะรู้ไหมว่าตรงนี้ต้องทิ้งอันอื่น ต้องทิ้งทิศเหรอ
リーチ。一発。
อืมแล้วก็โดนสองคนพร้อมกัน โดนประกาศโล่งสองคนพร้อมกัน
トイトイ。
โอเคเกมแรกก็สบายใจ อ่าโดนไปเจ็ดพันแปดร้อย เกมที่สองมือเปิดก็สเปะสปะเหมือนเดิม มีคู่มาสองคู่ แค่นั้นเลย ในคนขวามีแวบๆอ่าก็คือถ้าจบแล้วแต้มจะได้แต้มพิเศษมากขึ้น ก็ตานี้มือแบบนี้ก็จบได้แต่แต้มก็ไม่เยอะ ก็ทิ้งหนึ่งทิ้งเก้าแต่ที่เหลือก็เล่นมือเปิดไป ถ้าจะเล่นมือปิดมันอย่างน้อยมือเปิดควรจะมีสักสักชุดหนึ่งแล้วก็มีคู่สักสองสามชุดแล้วเล่นมือปิดรอจั่ว ให้ก็จั่วมาดีจริงๆทิ้งตัวถูกจริงๆแบบนั้น ไม่งั้นมันก็เล่นมือเปิดไปเลยก็ได้เพราะไม่เพราะว่าเกมจะไม่จบเอา อืมเหมือนตอนนี้จะจั่วเข้าคู่ได้สี่คู่ละ ถ้าจั่วเข้าคู่ได้สี่คู่ก็อาจจะป้งไปเลยก็คือเก็บตองจากบนบอร์ดได้เลย แต่มันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันเพราะคู่ที่ป้งลงไปมันมันต้องมีเก้าด้วยเพราะถ้ามีเก้ามันจะต้องมีตัวพิเศษคุม แต่ว่าถ้าป้งไปสี่ชุดก็ชนะได้เหมือนกัน มันก็ต้องเสี่ยงแล้วล่ะเพราะตอนนี้แต้มมาเป็นที่โหลถ้าตานี้แพ้แต้มหายไปก็ ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็เล่นไปเล่นได้ให้จบๆไปละ แค่ทิ้งลงไม่พอโดนโดน double ลงอีกนะฮะ
ねえねえねえ。
อ่าก็ต้องเล่นเสี่ยงละ เพราะกรณีแย่ที่สุดก็คือเหมือนแบบจั่วเองก็ไม่ได้แล้วก็ไม่มีคนทิ้งมาอย่างนั้นมือก็จบไม่ได้ละ
ねえねえねえ。
ก็ต้องเล่นป้งสี่ชุดให้เหมือนตานี้จะชนะได้ เพราะว่าเล่นเสี่ยงเปิดมือ คนอื่นมารอน็อกมืดหมดเลย โอเคก็เล่นแบบเสี่ยง อ่ะแล้วก็ตัวห้าเป็นแต้มพิเศษคือถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเก็บแต่ว่าตานี้มันต้องทิ้ง แล้วก็รอจบด้วยสองกับสาม คนบนว่าเขาเข้าชุดพอดีเขาก็คงไม่ทิ้งไอ้คนซ้ายนั่นแหละไอ้ไอ้คนขวาเนี่ยโอกาสทิ้งสูงสุดละมันไม่เข้าชุดในมือเขา เหลือแค่เวลาแล้วว่าจะทิ้งหรือเปล่าหรือเขาอ่านเกมออก แต่ตอนเล่นก็ไม่รู้อยู่ดีว่าใครจะมีใครจะมีใครจะไม่มีมันก็ต้องจัดชุดให้มีโอกาสชนะมากที่สุด
リーチ。
อืมและอันนี้ก็ประกาศลิชชี่ละ
はい。君の願いは聞こえたよ。
อ๋อและอันนี้ก็จั่วได้อ๋อแล้วก็ทิ้งมาพอดี
ロンだよ。トイトイ。
อืมก็ได้แต้มคืนมานิดหน่อย อ่าตอยตอยนี้ก็เหมือนจะเป็น ตองสี่ชุด ตองสี่ชุดก็แค่นั้นเลยเพราะมันไม่มีตัวพิเศษ ถ้ามีตัวพิเศษก็คือได้ตัวละหนึ่งแต้มเลย ถือว่าเยอะมากเพราะว่านี่เล่นเล่นกว่าจะจบทั้งมือได้สองแต้มถ้าไม่มีตัวพิเศษโผล่มาสักตัวก็ตัวละแต้มละ อ๋อใช่ตานี้แหละที่อ่ามือเวอร์มากแล้วก็จั่วดีแต่เหมือนเล่น misplay ไปด้วย ตอนเล่นเล่นผิด น่าจะกดผิดคิดไม่ก็คิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ อ่ามือเปิดมีหนึ่งมังกรเนี่ยมีมังกรแดงมา ครบชุดละหนึ่งตอง อ่าแล้วก็จั่วได้มังกรขาวอีกสองชุดคือตานี้ก็มือเวอร์แล้ว ที่เหลือคือรวมให้ได้หนึ่งชุดกับหนึ่งคู่ซึ่งหนึ่งคู่มีแล้วเนี่ยก็รวมรวมเข้าชุดเจ็ดกับแปดอะไรก็ได้ละ ยังไงก็ยังไงก็ต้องทิ้งสามเนี่ย เนี่ยเออทิ้งเจ็ดเฉยเลยยังไงก็ต้องทิ้งสาม อาจจะเห็นว่ามันมีเก้ามั้งเลยเอ๊ะเจ็ดแปดเก้าไม่เล่นดีกว่าก็ไม่รู้คิดอะไรตอนนั้น เพราะมันมีมังกรคุมแล้วถ้ามีมังกรคุมสามารถเล่นหนึ่งเล่นเก้าได้ปกติละเนี่ยคือตรงนี้ misplay จริงๆต้องทิ้งสาม ทิ้งไอ้สามตัวอักษร จากเรื่องเรื่องง่ายทำให้กลายเป็นยากเลยเพราะถ้าถือเจ็ดเจ็ดแปดเอาไว้มันก็มีโอกาสจบเกมสองแบบเลย คือจั่วได้หกไผ่ก็ได้จั่วได้เก้าไผ่ก็ได้หรือคนทิ้งมาก็ได้จบได้หมดเลย ก็กลายเป็นเรื่องยาก แต้มก็ที่โหลอีก แทนที่จะได้แต้มกลับมาง่ายๆ ก็ทำให้เรื่องมันยากขึ้นไป เนี่ย แล้วก็จั่วได้เองด้วย อ่า ซึ่งพอจั่ว จั่วขึ้นมาได้เอง มันขึ้น อ่า ฟูริเทน ก็คือเหมือนไอ้ใบที่ใบจบเนี่ย ไอ้หน้าไพ่ที่ทำให้จบเนี่ย ต้องจั่วเองเท่านั้น ถ้าคนอื่นทิ้งมาไม่มีสิทธิ์เก็บแล้วประกาศจบ ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ก็เพิ่งกลับมาเล่นตอนเล่นบางทีก็ยังงงๆถึงหน้าไพ่ขึ้นมาดีแต่บางทีจบไม่ได้ก็เท่านั้น
サプライズを用意したよ。
อันนี้เล่นพลาดเอง อ่า แต่ก็จั่วกลับมาเพราะฉะนั้นก็เลยต้องทิ้ง
リーチ。
เลยต้องทิ้งชุดไอ้เจ็ดแปดเก้าละ เพราะจะฝืนเล่นไม่ได้แล้ว มันต้องรอจั่วเองโอกาสมันต่ำ ก็ต้องรอเก็บจากคนอื่นดีกว่า แต่พอเล่นผิดปุ๊บไอ้คนขวาก็คือเตรียมจบเหมือนกัน ขาดใบเดียวด้วย อ่า รอ รอหนึ่งกับสี่ตัวอักษร จาก อ่า ก็ประมาณว่าจากเกมสบายๆกลายเป็นเกมตึง เออ เอาเข้าไป ตอนเล่นก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม เออ จะจบไหมเนี่ย อุตส่าห์มือดี อยากเห็นคะแนน อ่า แต่ว่าเกิดจั่วเทพขึ้นมา พอ อ่า เอาเข้าชุดคู่สามได้แล้วก็เลยเหมือนจับให้ได้เรียงหรือให้ได้ตองอีกชุดหนึ่งก็จั่วเทพได้ตองพอดี อ่า ไอการที่จัดหน้าไพ่ประมาณนี้ก็คือรอห้าด้วยแหละ ว่าห้ามันสามารถมีตัวพิเศษโผล่มาได้ แล้วก็อีกแบบนึงก็คือเหมือนรอ รอสอง รอห้าปกติอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ได้ห้าตัวพิเศษพอดีก็เลยแต้มเยอะขึ้นมาอีกหน่อยนึง อ๋อ แต่ว่าอันนี้มันล็อก ล็อกแต้ม เป็น Daisangen
ちゃん、ツ
ก็ตานี้ก็ดวงล้วนๆ มี misplay เอง แต่ก็ยังชนะ
モ。Daisangen
อืม
Yakuman。
อันนี้ก็คือล็อกแต้ม Daisangen ก็กินทั้งโต๊ะ กินรอบวง อ๋อ แล้วก็บางคนมันจะโดนกินมากกว่าชาวบ้าน เพราะว่าเป็นเจ้ามือในรอบมันนั้น ก็คือตรงที่นั่งเนี่ยเป็นตัวแดง
ああ、もう終わらせなの？
แล้วก็อันนี้ก็เป็นเกมสุดท้าย เกมสุดท้ายพอแต้มนำอย่างนี้ก็จบเกมเร็วก็ได้ เล่นยังไงก็ได้ให้จบๆไป ไม่ต้องไม่ต้องจัดไพ่เวอร์คะแนนหรูอะไรอย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องฝืนขนาดนั้น ก็คือถ้ามีตัวแวบๆก็ควรจะเล่นจบด้วยตัวแวบๆให้ได้เยอะที่สุด เพราะมันจะได้คะแนนเยอะ ถ้าอย่างนี้แอร์โดลาก็คือ ตัวถัดไปจากตัวที่เปิดซ้ายบน ก็จะเป็นเจ็ดมาออกที่เลขเจ็ดพอดีรอบนี้ว่าเจ็ดจะเป็นตัวที่ได้คะแนนเพิ่ม แต่มือเปิดมาอย่างนี้มันมีเก้า มีเก้าสองชุด มีหนึ่งติดมาอีก ก็ต้องใช้ตัวพิเศษคุม จะรอจั่วเอง จั่วเองจบเองมันก็ลำบาก มือเปิดเหมือนจะมีมาแค่หนึ่งชุด อ่ะแล้วก็จั่วได้กลายเป็นสองชุดละ ตานี้ก็จั่วดี เพราะว่าเพราะบางตาเวลาจั่วไปแล้วไพ่มันเล่นด้วยกันได้เอาอย่างเงี้ยพอทิ้งเจ็ดไปก็แปดโผล่มา แต่ว่าชุดเหรียญมันไม่มีอยู่แล้ว ชุดไอ้กลมๆเนี่ยไม่มีอยู่แล้ว ก็เลยกะเอาเข้าชุดแค่ตัวอักษรกับไอ้ชุดไผ่ พอมือมาอย่างงี้มันก็ต้องจั่วเองจบเองละ พอได้ไปฝืนเปิดมือเดี๋ยวมันก็จะปิดเกมไม่ได้ มันจะขึ้นว่าโนยาคู เพราะหนึ่งหนึ่งกับเก้าห้ามห้ามเล่นมือเปิดโดยไม่มีตัวพิเศษ เว้นแต่จะเล่นเล่นเป็นตอง อ่า แต่ว่าตานี้คือจั่วดี เพราะตอนแรกมันมีแค่สองชุด อ่าตอนแรกมีชุดเดียวก่อน แล้วก็จั่วได้ชุดที่สอง แล้วทีนี้ก็จั่วได้นี้เป็นชุดที่สามพอดี ก็เลยกลายเป็นไอ้หนึ่ง อ่าหนึ่งนี่เลยกลายเป็นคู่แทน แล้วก็กลายเป็นเรียงหนึ่งสองสามอีกชุดหนึ่ง ตอนนี้ก็เลยมีสามชุด แล้วก็หนึ่งคู่ อ่าสามชุดกับหนึ่งคู่ ก็เท่ากับว่ารอแค่สามเอตัวอักษร ก็อย่างนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้ว จั่วเองจบเองได้นะ ก็พร้อมจบ มือเปิดไหม มือเปิดไม่ดีด้วยเกมนี้
リーチ、どう？
แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็คือยังไงก็ที่หนึ่งอยู่ดี เว้นแต่ไอ้คนข้างบนจะแต้มแต้มอลังการ เพราะตอนนี้แต้มเขาเจ็ดพันเอง โอกาสที่จะกลับมาได้ก็ลำบากละ เพราะจบทั่วไปคะแนนมันก็ไม่ค่อยเยอะ ถ้าจบแบบทั่วๆไปคะแนนก็สองพันถึงห้าพัน เว้นแต่จะมีไอ้ตัวโดลาเยอะ ตัวแต้มพิเศษจั่วมาเองได้ หรือว่าตัวเปิดมาจากมีคนได้ชุดคู่ชุดครบสี่ ชุดข้าง
はい。君の願いは聞こえたよ。
はいはい、ロンだよ。
อ๋อ แล้วก็ไอ้คนขวาก็ทิ้งมาให้
リーチ、
เกม อ่าเกมก็เลยจบ
ドラいち。
อืม ก็จบแค่นี้ก็พอแล้ว เพราะว่ายังไงก็ที่หนึ่งแล้ว ก็ถ้าเล่นเล่นแบบแมตช์จะเล่นกันทั้งหมดสี่รอบ ถ้าแต้มขั้นต่ำก็คือสามหมื่นก็คือจบเกมอะที่หนึ่งคือสามหมื่นขึ้นไปก็คือจบเกม เล่นครบสี่รอบ
これこそ、なあちゃんを満足させるエンディングだね。
อืม อันนี้ก็จบแค่นี้เลย อย่างตอนแรกนึกว่าเกมนี้ไม่ไหวละ ทิ้งลงโดนโง่พร้อมกันสองคนอีก แบบโดนลงทีเดียวก็แย่ละ โดนโดน double ลงอีก อืม อันนี้ก็จบแค่นี้